สถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นสถาบันในระดับอุดมศึกษา ซึ่งจัดตั้งเพื่อมุ่งสร้างความเข้มแข็งของชุมชน รวมไปถึงการกระจายโอกาสการศึกษาสู่ชุมชน โดยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตามนโยบายของรัฐบาล โดยสังกัดอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ย้ายมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาได้ยกฐานะเป็นสถาบันวิทยาลัยชุมชน ตามพระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อพระราชบัญญัติอุดมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศใช้ จึงได้ปรับเปลี่ยนสถานะไปสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม วิสัยทัศน์ สถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นสถาบันคุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรมชุมชน เพื่อพัฒนาคนและสังคมอย่างยั่งยืน มีพันธกิจหลักคือ จัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญา วิจัยและบริการเพื่อพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และฝึกอบรมด้านวิชาชีพให้กับชุมชน รวมไปถึงการทำนุบำรุง รักษาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วย ปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในจังหวัดชายขอบของประเทศ มีวิทยาลัยชุมชน ยี่สิบ จังหวัด มีหน่วยจัดการศึกษาตามอำเภอมากกว่า เก้าสิบ หน่วยบริการ ประกอบไปด้วย ภาคเหนือ หก จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ จังหวัด ภาคตะวันออก สอง จังหวัด ภาคกลาง หนึ่ง จังหวัด ภาคใต้ สี่ จังหวัด และภาคใต้ชายแดน สาม จังหวัด การบริหารจัดการองค์กรสถาบัน เน้นการมีส่วนร่วม โดยใช้ทรัพยากรร่วมกับเครือข่าย และองค์กรทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สำนักงานสถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นหน่วยงานกลาง มีหน้าที่ กำหนดนโยบาย วางแผน พัฒนาสถาบัน จัดระบบมาตรฐานคุณภาพการศึกษา และติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารจัดการบุคลากร งบประมาณ และระบบธรรมาภิบาลขององค์กร วิทยาลัยชุมชน ยี่สิบ แห่ง เป็นหน่วยงานในพื้นที่ มีหน้าที่ สร้างเครือข่ายภูมิปัญญาและวัฒนธรรม จัดการศึกษาในระบบและการศึกษาตลอดชีวิต ให้บริการงานด้านวิชาการและการวิจัยในแต่ละพื้นที่ มุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำและแก้ปัญหาความยากจน สร้างเครื่องมือหรือนวัตกรรมด้านอาชีพ และการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน กำลังคนที่ปฏิบัติงานสถาบัน เน้นการระดมทรัพยากรจากบุคคลจากภายนอก ที่เป็นผู้ประกอบการ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญจากภาครัฐและเอกชน รวมไปถึงตัวแทนท้องถิ่น ซึ่งในปัจจุบันมีสัดส่วนบุคคลจากภายนอกมากกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของผู้ปฏิบัติงานทั้งหมด ผลงานที่โดดเด่นของสถาบันวิทยาลัยชุมชน ตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบัน ผลิตกำลังคนระดับอนุปริญญาในสาขาวิชาที่เป็นที่ต้องการมากกว่า สิบเจ็ด สาขาวิชา มีผู้สำเร็จการศึกษามากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสอง คน จัดฝึกอบรมทักษะอาชีพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการทนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรม มีผู้เข้ารับบริการมากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น คน ดำเนินโครงการวิจัยที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชน พร้อมตีพิมพ์วารสารงานวิจัยแล้วกว่า สิบเอ็ด เรื่อง จัดองค์กรและการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่น เน้นการมีส่วนร่วมจากองค์กรและหน่วยงานจากทุกภาคส่วน เป็นองค์กรขนาดเล็กใช้ทรัพยากรร่วมกับเครือข่ายในพื้นที่ สร้างโอกาสการเข้าถึงการศึกษา โดยผู้สำเร็จการศึกษามากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ นำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อีกทั้งยังร่วมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอีกด้วย การสร้างโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สถาบันได้ดำเนินงานภายใต้โครงการสำคัญสำคัญ อาทิ โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง มีนักศึกษาระดับอนุปริญญาที่ยากจนและขาดโอกาส ได้รับทุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ เป็นปีที่สามแล้วจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ทุน โครงการทุนพัฒนาอาชีพที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะแรงงานที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และด้อยโอกาส ให้เป็นผู้ประกอบการและแรงงานฝีมือรุ่นใหม่ รวม สิบสอง วิทยาลัย จำนวนมากกว่า สามร้อย คน ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงอว ผ่านโครงการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ในพื้นที่ หกสิบเอ็ด ตำบลทั่วประเทศ เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ เกิดการจ้างงานในพื้นที่ และการจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ของชุมชน และยังเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาพื้นถิ่น ภายใต้โครงการ สถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่น โครงการส่งเสริมอาชีพในเขตพัฒนาพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ และโครงการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรม มีวชช.นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาเป็นพื้นที่ดำเนินการ เป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สอบต กอรมน และสมช.
ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลในการออกแบบนวัตกรรมแก้จน ภายใต้โครงการวิจัยการแก้ปัญหาความยากจน แบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน มุกดาหาร ยโสธร และจังหวัดชัยนาท การผนึกกำลังเพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางวิชาการ โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ อาทิ โครงการพัฒนาชุดความรู้กินได้ ร่วมกับสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ องค์การมหาชน หรือ โอ เค เอ็ม ดี ในวิทยาลัยชุมชน สิบ แห่ง ร่วมมือกับ เอส เอ็ม อี ไทย ในการยกระดับฝีมือแรงงาน โดยมุ่งผลิตและพัฒนากำลังสู่ท้องถิ่น ในทุกวิทยาลัยชุมชน ส่งต่อนักศึกษาโดยมี เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทางการศึกษากับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏในพื้นที่จังหวัดที่วชช.ตั้งอยู่
ก็เป็นความประทับใจนะครับกับตัวผมเองนะครับแล้วก็แต่ทางครอบครัวนะครับที่ ทุ่มเทนะครับแรงใจแรงกายนะครับเสียสละอุตสาหะนะครับกว่าจะมีวันนี้ได้นะครับแล้วก็ทำ กิจกรรมคุณประโยชน์ให้กับทางวิทยาลัยนะครับก็โดยส่วนตัวนะครับวันนี้ก็มีความภาคภูมิใจ
ในปัจจุบัน สถาบันวิทยาลัยชุมชนกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่องค์กรดิจิทัล โดยมีการวางรากฐาน ปรับเปลี่ยนแนวคิดการบริหาร และปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการชุมชน โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการศึกษาตลอดชีวิต รวมไปถึงการเผยแพร่องค์ความรู้ ด้วยแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริง สถาบันวิทยาลัยชุมชน ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานในการพัฒนาและร่วมแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่ยากจนในพื้นที่ ตลอดจนมุ่งพัฒนากำลังคนให้ตอบสนองความต้องการของพื้นที่เป็นสำคัญ